ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณกำลังใจที่ให้น้องอาอายสกุณาพรครับอีหล่าบอกกับพี่กับน้องจะเข้าในลูก
<laughs> สวัสดีค่ะ น้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกค่ะ อีหลาขอขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณความหักความแพงจากพ่อพ่อแม่แม่สุขุสุขคนเด้อค่ะ
จ้า หนาวบ่
หนาวอยู่ค่ะ
<laughs> ธรรมดาละนาหนาวลูก
นอนหัวกระตื่นพร้อม
นอนหัวตะเตือน
ค่ะ
จ้าศิลปินเฮามาหลายมื้อนี้เพิ่นมาซอย
แม่นค่ะ
อีหล่าขอบคุณพี่น้องผู้เพิ่นโอนมาซอยอันพี่น้องผู้เพิ่นเฮียนไฟใหม่ในลูก
ค่ะอีหลาขอขอบคุณ เงินทุกบาททุกสตางค์นะคะ
ที่โอนมาซอย
ที่โอนมาซอย
บาทไฟใหม่ทั้งหาหลัง
ยังกะจ้ะ
แจ็คสันแกกูบอกเองสักอย่าง <laughs> หลานก็ได้
คุณย่าก็ไม่นัดหนูก่อนเนาะ
<laughs> นัดอะไรหนูนอนเพิ่งตื่นเนาะพ่อโบพี่เวมาหนูก็มาร้องเพลงเลย <laughs> เออให้ตัวตัวมือนี่เพิ่นลองได้อะไรนะคะ ใช้งานน้องเกินไปยังไม่ใช้เลย หัวตาใส่นี่ไหมไม่เกินเลย
วันนี้หนูนอนทั้งวันเลยค่ะ
ค่ะเห็นไหมอย่าว่าไปทั่วทีบทั่วแดน <laughs>
เมื่อกี้หนูนอนเล่นค่ะ หนูนอนเล่นเฉยๆหนูพักสายตา
เออ ดูพักสายตาค่ะพอลงไปนี่ล่ะ ถ้าลงไปนี่ล่ะ
หลับจริงๆค่ะ
<laughs> พักสายตาหลับจริงๆเนาะนะครับขอบคุณหลายๆ
ค่ะอีหล่าขอขอบคุณกำลังใจ
สำหรับพี่น้อง
จากพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านด้วยนะคะ ขอบคุณกำลังใจจากพ่อพ่อแม่แม่นะเวทีน้ำเด้อจ้า
จ้าขอบคุณน้องอายสดๆให้น้องอายสักเทียหนึ่งนะคร
ขอบัคุณค่ะ
บ ขอบคุณครับขอบคุณกำลังใจให้น้องอาอายสกุณาพรที่บอกยังต่อยุติ
เบาอยู่ค่ะ
เอาว่าทำไม
ขออนุญาตพ่อพ่อแม่แม่ด้วยค่ะเด้อ
จ้า เอียง
เงินติบนี่
จ้า
อีหลาสิ เอาให้ผู้เพิ่น
เงี้ยไฟใหม่
แม่นค่ะ
โอ้สดๆให้น้องอาอายนะครับ
สิตื้มอีกอยู่ค่ะ
ติดเติมอีกมหันก็ออกไปละ1,000เลยได้ลูก คุณย่าออกให้ไปก่อนแล้ว 1,000 บาท
ค่ะ
อีหลาต้องเอาไปขึ้นคุณย่าดิ เดี๋ยวเด้อ ต่อ ถุง ขึ้นไปได้สิ คือเกี่ยวหลายอันแต่ต่อ อย่ามันหนีอีกดิ นี่ อะไรนะ เงินอีหลาเลย 1,000เอาสดๆน้องอาอายนะคร
ขัอบคุณค่ะ
บ เดี๋ยวปัจจัยนี่กสิรวบรวมกำลังสิขาด
คุณย่าถุงขาด
ยืมถุงพ่อต่อใส่เพราะว่า มีหลายคนที่รวบรวมไว้คุณย่ายังไม่ได้รวมเลยว่ามันเป็นเท่าไหร่
พ่ออะไรคะย่าพี่
พี่ไหน
ต่อ
พี่ต่อ
ใช่ค่ะ
พี่รุ่นพอมึงต้น
ถือว่าทำไมหน้าแก่กว่าพ่อ
<laughs> นี่จะมาหาแก่เขา อ้าวขอบคุณครับสดๆน้องอาอายนะครั
ขอบคุณค่ะ
บ นี่ครับ การฝึกลูกฝึกหลานลูกหลานหูจัก ใจ บุญใจเป็นกุศลได้พอนะครับ คือนกพงศกรว่าพี่น้องว่าคือบอเอ้ยสมเนี่ยมาเป็นพอกับลูกกันเนาะนะครับ เอาบัดนี้สิพี่น้องพบกับศิลปิน พระเอกนางเอกของเฮากรพบพ่อนกพงศกรจะพึ่งหนีนะนกพงศกรท่านได้ออกดิ นะครับนกพงศกรท่านได้เจ้าดินะครับอ่ะนะครับ เชิญศิลปินของเราครับ เริ่มจากพระเอกเขตศิลสิทธิ์ครับ พระเอกเขตศิลสิทธิ์พระเอกเสกสรรประพังกร น้องเอ็กต้าชินราชน้องเบนสุกลวัฒน์ พระเอกแม็กซ์สุริยา น้องเวฟธีรวิทย์น้องเบลภาวินี มามีตู